สวัสดีค่ะ ลุงนะคะอ่ะนะคะ วันนี้มีหลายท่านถามเข้ามาเนาะว่า เวลาตีแนวรับแนวต้านเนี่ย ควรจะตีที่ปลายไส้หรือเนื้อเทียนนะคะอ่ะมันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของเรานะคะ ว่าเราต้องการทราบอะไรนะคะ สมมุติว่าเราต้องการทราบนะคะ การกลับตัวของราคานะคะ การกลับตัวนะนะคะ การกลับตัวของราคาเราจะตีที่ปลายไส้นะคะ แล้วก็ time frame ใหญ่นะคะ แล้วก็ย่อยมาดู time frame เล็ก นะคะ ปลายไส้ของ time frame ใหญ่ time frame day นะคะ จะเป็นการกลับตัวของ time frame เล็กๆ เช่น สิบห้า นาที ห้า นาที มันจะเริ่มกลับตัวที่ปลายไส้นะคะ ถ้าเราอยากจะรู้ volume นะคะ รู้ปริมาณการซื้อขายนะคะ แรงซื้อแรงขายต่างๆเนี่ยค่ะ เรานะคะสามารถตีตรง เนื้อเทียนเพื่อที่จะทราบถึง volume ปริมาณการซื้อขาย นะคะอ่ะนะคะสรุปนะ ถ้าเรานะคะตีตรงปลายไส้นะคะของ time frame ใหญ่นะ เราจะต้องการทราบการกลับตัวของราคาอ่ะตัวอย่างมาดูนะ ถ้าเราตีนะคะแนวรับแนวต้านที่ปลายไส้นะคะสีเขียว สีแดงเป็น แนวต้านนะคะอ่ะนะคะ สีเขียวนะคะเป็นแนวรับนะคะอ่ะนะคะเราต้องการทราบนะคะแท่งนี้เนาะ สมมุติว่าเรายืนอยู่แท่งนี้นะคะเขาเขียวมาสามวันติดแล้วนะคะ อ่ะนะคะเราเอา อ่า แนวต้านไว้ที่ปลายไส้นะคะ นะคะทีนี้เนี่ยคุณดูนะหลายคนจะตีนะคะ จะตีนะคะ อ่าแนวรับอ่าแนวต้านแบบนี้นะคะใช่ไหมหลายท่านจะตีแนวต้านที่แบบนี้ใช่ไหมคะที่ตรงนี้เนาะ ที่เนื้อเทียนนะคะตีได้นะคะตีได้ที่เนื้อเทียนนะคะเราจะดู volume นะคะอ่ะ ถ้าเราตีที่ปลายไส้แบบนี้เราจะดู การกลับตัวนะอันนี้คือ time frame day อ่ะเราจะเข้าไปดูสิบห้านาทีนะคะ ห้านาทีจริงๆก็เห็นแล้วนะนะคะ อ่ะมาดูสิบห้านาทีเห็นไหม นะคะ สิบห้านาทีเห็นไหมอ่ะนะคะเขากลับตัวตั้งแต่ด้านบนเห็นไหมคะถ้าเราตีแนวแนวต้านตรงปลายไส้ค่ะมันชนต้านครั้งที่หนึ่งไม่ผ่านชนต้านครั้งที่สองไม่ผ่านเห็นไหมเราเอา อ่าครั้งที่สองไม่ผ่านพอครั้งที่สามเขาขึ้นไปไม่ถึงมีสัญญาณ sell เรา sell ได้เลยนะคะนะคะเรา sell ได้เลยเนาะเพราะว่านะคะอ่าเราเราตีที่ปลายไส้เราต้องการรู้ว่าการกลับตัวของราคา ตีที่ปลายไส้ย้ำว่าต้องการทราบวัตถุประสงค์คือการกลับตัวนะคะของราคานะคะ ถ้านะคะตีตรงสีน้ำเงินนะคะก็คือเนื้อเทียน เราต้องการทราบ price action ก็คือปริมาณการซื้อขายนั่นแหละค่ะก็คือ volume การซื้อขายเนาะมันชัดเจนแล้วว่าสีแดงกลืนกินสีเขียวทั้งฝั่งเลยนะคะ volume ขาลงนะคะก็เหมือนกับว่ามัน confirm นั่นแหละว่ามันจะลงเนาะเพราะว่าแท่งแดงแท่งนี้ค่ะมันกลืนกินตั้งหลายแท่งถูกไหมคะเนี่ยค่ะก็คือมันต้องรู้ว่าเราต้องการอะไร อันดับแรกเราต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการอะไร ถ้าเราต้องการทราบการกลับตัวของราคานะคะ ให้เราไปตีที่ปลายไส้ ถ้าเราต้องการทราบนะคะแนวต้าน ที่ปริมาณการซื้อขายนะคะ volume ต่างๆนะ ที่กลับตัวแล้วที่กลับตัวแล้วให้มาดู ให้มาตีที่เนื้อเทียนนะคะอ่ะเรากลับไปใหม่ time frame day เนาะ คลิกตรง time frame day นะคะ อ่ะนะคะถ้าคลิกตรง time frame day เห็นไหมเนี่ยค่ะเราจะตีตรงนี้ปลายไส้ตรงนี้นะคะ นะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็คือเนื้อเทียนนะคะที่เรากลับไปเมื่อกี้นะคะปลายไส้บอกถึงการกลับตัวของราคาใน time frame เล็กๆนะคะเนื้อเทียนตีตีตรงเนื้อเทียนแบบนี้นะคะเนื้อเทียนแบบนี้นะคะคือนะคะเราจะดู volume ปริมาณการซื้อขาย confirm แล้วว่ามันกลับตัวจริงๆนะคะว่ามันจะลงนะอะไรเงี้ยค่ะคือเราจะดู volume เป็นหลักดู price action เป็นหลักนะคะถ้าเราตีตรงปลายไส้เราจะดูการกลับตัวเนาะโอเคนะคะแนวรับแนวต้านใช้ได้ทั้ง hedging และ scalping นะเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการใช้งานนะคะในเรื่องของอ่า hedging ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยเข้าไปดูของ scalping นะมันใช้ได้ทั้งสองนะคะแต่ว่าวิธีการใช้แตกต่างกันนะ hedging จะใช้ง่ายกว่านะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ